กินของแซ่บไปก่อนเรื่องอ้วนเอาไว้ทีหลังพี่น้อง ว่าแต่กินดีมีสุข ชิ้นที่สอง ทุกคน ชิ้นที่สองแล้วนะคะ มาค่ะ ธิดาพาเพลินสวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องคะมื้อนี้คืออยากกินขนมเค้กโบราณ ไป 71 จ้า แล้วไปเจอเค้กโบราณ เป็นขนมโปรดมาก พี่น้อง มักกินตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเท่าใหญ่จนปันนี้ล่ะค่ะ ของอะไรนี่ เป็นรีวิวเซเว่นไปในตัวนะคะ เป็นเค้กโบราณ แต่กี้เฮากินเป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยเฮากินจะได้บ่ มันสิถาดใหญ่กว่านี้ หอมมาก ทุกคน มันหอมมาก เอ้ย รสส้ม น้ำลายแตกพี่น้อง หอม มาจ้ะ มาซิมไปนำกันจ้ะพี่น้อง มาชิมไปด้วยกันนะคะ โอ้ย หอมอีหลีพี่น้อง ใครอยากกินเดี๋ยวนี้ 71 มีทุกอย่างนะคะ เธอ ฉันอยากกินมาก ฉันมักกินมากตอนฉันเป็นเด็กน้อย เธอ นะ หอมมาก โอ้ย น้ำลายแตก มาค่ะ มาชิมไปนำกันนะคะ อร่อย คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อย กินของแซ่บไปก่อน เรื่องอ้วนเอาไว้ทีหลังพี่น้อง ว่าแต่กินดีมีสุข ชิ้นที่สอง ทุกคน ชิ้นที่สองแล้วนะคะ มาค่ะ สมใจอยากค่ะพี่น้อง อยากมาโดนแล้ว เราไปหาซื้อแล้วบ่มี โอ๊ย ปากเลอะขออภัยด้วยนะคะ หอมแยมส้มขึ้นจมูกเลย ครีมก็ไม่ได้หวานมากค่ะ อร่อย เธอ ถ้าฉันกินหมดกล่องเนี่ย คือแบบ พุ่งมากเลยนะคะ ปากก็เลอะ อร่อย เดี๋ยวขออีกสักชิ้นนะคะ ขออีกสักชิ้นแล้วกัน เอา กินนำกันพี่น้อง กินนำกัน ผู้ใดอยากลองไปเด้อ รีวิวเซเว่นจ้า อร่อยมาก ของอันนี้นะคะ